สวัสดีชาว Gamer ทุกคนด้วยนะฮะมาอยู่กับผม IceSeed Gamer นะแล้ววันนี้เราก็อยู่ในเกมอืม Spore นะครับผมวู้ฮู้นะฮะใน part ที่เท่าไหร่วะอ่า part ที่หกนะครับผมโอเคสำหรับ part ที่หกนะครับวันนี้เราก็จะมาทำการวิวัฒนาการไปสู่เผ่าพันธุ์นะเป็นแบบเป็นเป็นชนเผ่าอะไรอย่างนี้นะไม่ใช่เป็นสัตว์อะไรพวกนี้แล้วนะครับเธอโบกมือให้เราทำไม <laughs> แล้วผมก็ทำการเปลี่ยนแล้วนะครับเปลี่ยนชุดตรงนี้อันนี้บินได้แล้วบินได้นิดเดียวเอง เนี่ยบินนี่บินแล้วนะฮะนี่บินแล้วเหรอ <laughs> แทบจะไม่ไม่รู้สึกอะไรเลยนะฮะนี่กระโดดนะ คือเหมือนแบบ เออใช่บินได้จริงด้วย โอ้ นี่ครับเผ่าพันธุ์ที่บินได้เป็นอย่างนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราเริ่มวิวัฒนาการเลยดีกว่าเงียบ บันทึกวิวัฒนาการ การทำของคุณในช่วงวิวัฒนาการจะเป็นตัวกำหนดลักษณะเฉพาะของเผ่านะฮะและคุณจะสามารถความสามารถพิเศษที่มีเอกลักษณ์ของตัวเองได้ ในการช่วงในการสร้างเผ่านะครับโอเค ตอนนี้เราก็มาตั้งแต่ฮามอยเซอร์รุ่นแรกนะยันรุ่นสุดท้ายนะครับเป็นฮามอยเซอร์ Z นะฮะ อันนี้ก็บอกว่าเราเป็นพวกอันนี้กินเนื้อกับกินพืชใช่ไหมนี่ก็เป็นพวกที่ญาติมิตร เป็นแบบยังไงอะ มิตรสหายอะไรอย่างงี้นะฮะโอ้โหละเอียดมากดู นะฮะมีแต่งยังไงนี่บอกหมดเลยนะครับ แล้วแต่ละตัว <laughs> What the fuck นะตั้งแต่รุ่นแรกเราแบบ ชมพูมาตลอดนะฮะยกเว้นรุ่นนี้นะฮะ ยังมีตาเดียวกันเป็นสามตานะก็เปลี่ยนเป็นอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเลยนะฮะกลายเป็นลิงบ้างอะไรบ้างนะ จนกลายเป็นฮัมบอยเซอร์แซดนะฮะโอเค ก็ติ๊กเลยไหม ติ๊กเลยเนาะ เงียบเขาให้ฮะ อันนี้มันก็ให้เราเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เปลี่ยนไปแล้วเป็นฮัมบอยเซอร์แซดนะนี่ผมเปลี่ยนมาหมดเลย อ่ะหวังว่าทุกคนคงจะชอบกัน <laughs> หรือเปล่า โอเค ฮึบนี่ <coughs> อืม อืม เกิดอะไรขึ้น เฮ้ยทำไมทุบได้ โอ้โอ้ my god โอ้โหนี่น่าจะเป็นโรงแรมมากกว่าอะไรอย่างงี้นะฮะ อย่าบอกว่ามีไฟอ่ะ <laughs> เสียงไม่ว้า <laughs> ดูมือแม่งอีก <laughs> ไม้อันเดียวแบบ เยดโด ผมนึกว่าแฮร์รี่พอตเตอร์ น้ำตาจะไหล เออโอ๊ะ เออตาบักเลยเนี่ย มีการกุยต้นไม้มาแล้ว โอ้โห จุดไฟอย่างง่ายดาย กูจุดเลยไงอ่ะ เฮ้ยเย่นี่คือชนเผ่า อ้าวโอ้โห มันกลายเป็นกระทาเลยนะฮะ อย่างหล่อฮะ ไอแผงคอนี่มันแบบ ลำบากใจผมมากเลยนะ มัน ยินดีด้วยคุณกำลัง เอ่อ อะไรวะ จะเข้าเข้าสู่ช่วงสร้างเผ่านะฮะ โอเค ช่วงสร้างเผ่า ก็โหลดอย่างเดียวครับ เป็นช่วงของสังคมนะฮะเผ่ามันสังคมแบบ เป็น เป็นเผ่าเลย เออ อ่าฮะ นี่น่าจะเป็นพวกที่ เอ่อ เขาสร้างเอาไว้นะฮะ ไม่ก็เป็น monster ที่มันอยู่ในเกม นี้อยู่แล้ว แล้วก็ให้เราโหลด มัน random ไม่เหมือนกัน ชุบก็จะเบิร์ฮอ แม่งสร้างเป็นบ้านอะไรโคตรเจ๋งอะ เฮ้ย <laughs> ด้วย ด้วยอำนาจแห่งหิน เหล็ก และไฟ คุณได้ก้าวเข้าใกล้ความเป็นอะไรวะ อารยชนไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว แต่อย่าลืมล่ะว่าบนดวงดาวนี้ไม่ได้มีชนเผ่าของคุณแค่เผ่าเดียวนะฮะ มันมีเผ่าอื่นด้วยเหรอ คุณสามารถ เอ้ย ทุย คุณสร้างเผ่าขึ้นสำเร็จแล้ว ตอนนี้คุณได้ควบคุมเผ่า ที่เพิ่มขึ้นอีกสามเผ่า คุณอาจเลือกให้สมาชิกเผ่าบางคนหรือเป็นกลุ่มทำหน้าที่ประมวล เอ้ย อะไรวะ ประมูลให้คุณ คุณต้องการ คุณจะต้อง ติดต่อกับเผ่าอื่นๆ เพื่อที่จะเพิ่ม ได้แหละฮะ เออ อ่านไปมันก็อ่านผิดๆถูกๆ กำลังดำเนินการ นี่ นี่คือ มาตร อ่า มาตราความก้าวหน้าของคุณนะ คุณจะต้อง เป็นพันธมิตรหรือเอาชนะเผ่าอื่นๆ เพื่อที่จะ เพิ่มนั่นแหละมาตรานะครับ นี่อะไรเอ่ย เป้าหมายที่จะ เอ่อ ช่วยชี้นำคุณ น่าจะเป็นภารกิจเหมือนเดิม อะไรอะ กด โปรแกรมจัดการเผ่า What โปรแกรมจัดการเผ่า คลิกบนสัญลักษณ์รูปบ้านเพื่อเปิดโปรแกรมจัดการเผ่า จากนั้น อะไรวะ เปิดไปยังหน้าจอเครื่องแบบฮู้เย่นะฮะ น่าจะเป็นนี่แหละครับ มีการแก้ไขด้วยเหรอ เครื่องแต่งกายประจำเผ่าก็มีเหรอ โอ้เฟี้ยวหล่อมาก มีเครื่องแต่งกายด้วยนะฮะ ธรรมดาที่ไหน อ๋อหล่อโคตร ก็เลยเอาเกาะมาติดนะฮะ แล้วจะเป็น มันจะ มันสามารถเพิ่มใช่ไหม แบบว่าเผ่าไหนมันเพิ่มอะไรได้บ้าง อันนี้น่าจะเป็นเก็บของได้มากขึ้นนะฮะ ป้องกัน อันนี้ เป็นแบบพวกไปเจรจานะ อันนี้ก็โจมตีเป็นหลักอะไรอย่างนี้นะฮะ โอเค ถือว่าดีมาก ออกก่อน มา come on ไปนี่แล้วก็ สร้างเผ่านะฮะ เมื่อกี้มันให้เราทำอะไรนะ สร้างเผ่าใช่ไหม โอเคครับ มาแล้วครับผมนะ เมื่อกี้ไปกิน เอ่อ ไปกินทุเรียนมา อร่อยมากเลย บอกไหมวะเนี่ย <laughs> อ่ะ ต่อต่อ กดปุ่ม เอ่อ ซ้ายและขวา อะไรวะ บนเมาส์ โอ้ ซ้ายและขวาพร้อมกันนะฮะ อันนี้จะเป็นนี่ ซ้ายขวาพร้อมกันนี่ คือกดพร้อมกันนั่นแหละ ดีมาก เอาละ คลิกที่รูป อะไรวะ กระท่อมบน แผนที่ อ๋อ คลิกรูปสมาชิก ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวโด เฟียโคตร คลิกและลาก อะไรวะ กล้อง ลากสมาชิก <laughs> เมื่อคุณ รู้พื้นฐานแล้วลองเริ่มต้นจากการหาอาหาร จะหายังไง หายังไงอาหาร หาอาหารยังไงเอ่ย ต้องโจมตีเผ่าใดเผ่าหนึ่งนะฮะ จาน เฮ้ นี่นี่นี่ เอ๊ะ เผ่าเพื่อนยะเพื่อนบ้านเราหรือเปล่าเนี่ย สมัยก่อนสมัยยังอ้อๆอะฮะ โอเค อ๋อจริงด้วย นี่มาแล้ว โอเค มันก็จะเก็บไว้ตรงแท่งบูชา โอ้ เฟี้ยวโคตร นะ ดูดีมากครับ ยาวไป ยาวไป โอเค เอ่อ แล้วทำไมต่อ ต้องสร้างสินะ แต่ไม้น่าจะเป็นของไอ โอเค แต่ไม้นะฮะ เราต้องการอะไรหรือเปล่าเนี่ย แต่ไม้เนี่ย ไม่รู้อะ อ่ะฮะ มีตกปลาด้วยเหรอวะ มันคืออะไร <laughs> อ่ะ เอาเป็นว่านี่เข้าไป อ๋อ มีอย่างนี้ด้วย เหมือนแบบเป็นแบบหยิบอาวุธนะฮะ แล้วก็ไงต่อ ต้องการอาหารยี่ห้านะฮะ เดี๋ยวเราไปหยิบอาหารมาก่อน ค่อยๆเล่นไปนะผมก็ไม่ค่อยอะไรมากครับ ไม่ค่อยรู้อะไรมาก โจมตีแม่งโลดเลย โห รออะไรเรา จะไป เผ่าพันธุ์นี้ต้องโดน อะ What the What the fuck โอ้ ดูขามันดิ เฮ้ย โอ้ ขาหรือปีกวะน่ะ ผ่าคู่แข่งอะไรอะ เคอคิทิ เคอ นั่นแหละ ได้กำเนิดขึ้นบนดาวเคราะห์ดวงนี้แล้วนะฮะ น่าจะเป็นจักจั่น จิ้งหรีดอะไรก็ว่าไปนะฮะ ผู้นำเผ่า หัวหน้าเผ่า คือผู้นำเผ่าของคุณ สมาชิกเผ่าจะสามารถสู้รบกับเผ่าอื่นได้โดยไม่ต้องมีอะไรวะเขาอยู่ด้วย แต่หากคุณต้องการสร้างเผ่า เผ่าพันธุ์ไมตรี แล้วก็คุณจำเป็นต้องพาเขาไปด้วยเสมอ อ๋อ เอ่อ เหมือนจะแบบเป็นพวกผู้เจรจาอย่างงี้นะ ผู้นำเผ่า มึงด้วย มึงด้วย เงียบเงียบเงียบโดนอะยับอะยับ ยับ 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 โอเค นี่แล้วก็อาหารนะฮะ หมดไปแล้วหนึ่งตัว โอ้นี่ตกใจ <laughs> มันทำอะไรไม่ได้ มันเป็นพวกแบบเป็นสัตว์อะไรเงี้ย เป็น เป็นหมูอะไรอย่างงี้นะ เป็นถ้าเป็นของโลกมนุษย์แล้วก็ นี่มาอย่างเป็นโลกมนุษย์เชียว นี่เราบินได้เราได้เปรียบนะฮะ โอ้ยยังรอ โอเค ต่อไปสร้างอะไรดีเอ่ย เฮ้ย มีลูกด้วยเหรอ อาหารสิบ อ๋อ มีเพิ่ม เจ๋งเจ๋งตอนนี้เราเพิ่มเผ่าพันธุ์ได้ได้แล้วนะฮะ เอาไอ้เพิ่มโคตรไวเลย ไอ้ห่าน ไวไว แต่ว่าต้องรอให้เขาเติบโตก่อนนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวเราต้องล่าสัตว์แถวนี้ก่อน อืม เอ้ย เฮ้ย มีเลี้ยงปศุสัตว์ด้วยเหรอวะ เจ๋งสัตว์ อืม นี่ไปเก็บเอาผลไม้มาซะ ตรงนี้เป็นเด็กนะฮะ ไม่สามารถทำอะไรได้อยู่ตอนนี้ เอ่อ ดูเผ่าอื่นดิ จักจั่น จิ้งหรีด ดู <laughs> แม่งใช้ขาหลังหยิบ <laughs> โคตรเจ๋งอ่ะ เออ แม่งใช้ขาหลังหยิบไม้อ่ะ ถือว่าดูดีมากเลยฮะ นี่อะไร เหมือนเอามาบูชายัญ เหมือนมาเต้นรำกันนะ แบบฉลองอะไรอย่างงี้หรือเปล่า ตรงนี้เป็นกองไฟนะครับ โอเค เอา เอา เอาอาหารมา เรียบร้อย โอ้โห โตเร็วโคตร บอกเลยว่าเจ้มจนมากฮะ อ้าว เธอมานี่ดิ ทำไมอ่ะ เหมือนอาหารเราจะเต็มหรือเปล่านะครับ ง่ำง่ำอ๋อ ความหิวนะฮะ เดี๋ยวเราเอานี่ไว้ที่บ้านก่อน เอ้ย แล้วมันจะเอาไว้ไหนวะ เออ แปลก มันจะเอาไว้ไหนครับ <laughs> เริ่มเริ่มตัน <laughs> มียืนแต่ What the fuck แล้วจะเอาอาหารเก็บไว้ที่ไหนวะ นี่เป็นปริศนาลึกลับเหนือธรรมชาตินะ เออ เก็บเอาอาหารเก็บไว้ที่ไหนอะ นี่เหรอ เข้าข้างหลังเปล่า เฮ้ย ผมเริ่มไม่มั่นใจแล้วฮะ ผมเริ่มมั่วแล้วฮะ ตอนนี้ จังหวะนี้ เอา เอาเป็นว่า เหมือนมันถือไว้เฉยๆอะ หรือว่าให้มันมาเก็บเขาเอง ก็ไม่ใช่นะฮะ เอ้ย เก็บเองแน่นอนเลย อ๋อ มาเก็บเองครับ โอเค ตอนนี้ก็สั่งให้มันไปหาอาหารก่อนแล้วปศุสัตว์นี่ทำยังไงวะ คุยเหรอ <laughs> เดี๋ยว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 ทำอะไร เอ๊ะ <laughs> ดูดิ โคตรลอกเลย <laughs> โอเค เออเรามีอาหารเท่าไหร่ ยี่สิบเอ็ด นะต้องการอีก ไปเก็บมา เฮ้ย ช่วงเก็บอาหารนะ ไอ้พวกนี้ก็เป็น โอ้ มาจับได้นี่หว่า โห จัดเลย จัดเลยดีกว่า ก่อนนาย นายไปจับสัตว์มา ต้องใช้ค่าอาหารด้วยว่าจับสัตว์เนี่ย เวรกรรม แม่งถือกระดูกมาเลยดูดิ <laughs> วูกุ๊กกุ๊กกุ๊กเฮ้ย นี่มันไดโน นี่มันตัวอะไรกันแน่ หรือว่าจะเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไก่หรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย ชอบไหม ชอบไหม เฮ้ย ชอบซะด้วย <laughs> พวกนี้เป็นสัตว์เราหมดเลยนะฮะ <laughs> แม่งสรรเสริญเรา <laughs> โคตรหลอกอ่ะ ตื้อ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  อื้อหือหรูมาก ไอ้เจ้านี่ก็จะอยู่ตรงนี้ตลอดเลยนะครับ อ๋อก็เจียว อันนี้ใช้อาหารยี่สิบห้าใช่ไหมโอเค รอเจ้านี่มาจะสร้างได้แล้ว อยากรู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร เดี๋ยวดูชนเผ่าอื่นกันนะฮะ แวบอยู่ใกล้ๆนี่เอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอ้โหหกเลยเหรอวะ มันตายเลยนะถึงตายเลยเนี่ย โอเค ก็เดี๋ยวเราสร้างก่อนเลยนะครับ อืม นี่มีการลืมด้วยนะ อันนี้จะเป็นพวกอาวุธน่าจะเป็นเป็นหอกนะฮะ เอาไว้ฝั่งนี้แล้วกัน โอเค เป็นหอกนะครับไอ้ตัวนี้ก็ไปเอาหอกซะ ลูกนะ อ๋อฮะ อะไรอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวก็ตบ เดี๋ยวเดี๋ยวตบกิ้งหรอก บอกเลย กูตบเลยแล้วกัน มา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 ขวาตบ ตบเกียนแตก ตบเกียนแตกหนึ่งเทเซ จะไหวเหรอวะ ตอนนี้เราไปตบเกียนแตกอยู่นะฮะ ไอ้พวกนี้ก็ใส่อาหารเข้าไป อ้าว เพื่อนเราหาย ไอ้ตัวนั้นน่ะ เวลาไปอยู่สักไกลเลย เอ้า ใครทักมาเนี่ย ไม่ไหว มึงไปไหนไม่รู้นะ <laughs> อุ้ย เด demon what the fuck โอ้โห โคตรน่ากลัวครับ ตัวอะไรแม่งหอหอดวะ แหม โอเค ตอนนี้แล้วก็ นี่เรากินมันกินอัตโนมัตินี่หว่า ไปเอา มีอาหารตรงนี้ไหม เดี๋ยวเราไปล่าสัตว์ก่อนนะฮะ เอาสัตว์ที่ค่อนข้างที่จะ ดุร้ายอะไรอย่างงี้นะฮะ พี่แกเก็บไปเก็บโคตรไกลเลย เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเพิ่มไข่ก่อนนะฮะ สิบ สิบ มาแล้วหนึ่ง อยากรู้จริงๆว่าไข่อยู่ข้างใน โอเค หกคนครับ ชนเผ่าเรามีหกแล้ว รอเหลือแค่รอโตนิดหน่อย ช่วงนี้เก็บอาหารไปเรื่อยๆนะครับ เป็นไงบ้างสัตว์น้อย แม่งเป็นไก่ <laughs> ดูดิ ไม่กินจิกอาหารบนพื้นกินเนี่ย โคตรเถื่อนน่ะ แม่งจุกจุกไก่ชัวร์ๆฮะ จริงๆ ภาพนี้มีไก่ อย่างเดียวเนี่ยแหละ อ่า เราไปเรื่อยๆนะ เมื่อกี้ใครทักมา แม็กทักมาดีกว่า โอเค ยี่สิบนาทีแล้วว่าจบคลิปก่อนดีไหมอ่ะ จบคลิปดีกว่านะ นะฮะ โอเคครับ ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ การสร้างชนเผ่า ผมว่าเกมนี้น่าจะยาวอ่ะ เกมนี้เป็นโปรเจกต์ที่ยาวนะฮะ เพราะว่ามันมีช่วงของเมือง การเมืองแล้วก็อวกาศและอะไรอีก เออก็ยาวเลยฮะ อวกาศปุ๊บแม่งยาวไปเลย นะ แล้วไม่มีแต่กาแล็กซี่นี่มันมีเยอะมากนะฮะ เป็นพันดวงดาวอ่ะ คือไม่หมดนะวันนี้จริงๆ โอเค <laughs> มันทำอะไรวะเนี่ย โอเคครับ ก็เอา เรียบร้อยโตไปแล้วครับ โอเค ก็คลิปนี้คงขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ส่วนคลิปหน้าจะเจอกับเกมอะไรก็มาติดตามชมได้เลย โอเค bye bye วู้ฮู้ฮู้ เย้